รอบสุดท้ายของวันนี้ครับ พนักงานขายตั๋วพูดเสียงเรียบ ที่นั่ง F13 นะครับ นิกรับตั๋วหนังมาดู เวลาฉาย 5 ทุ่มครึ่ง โรงหนังเก่าแห่งนี้เป็นที่เดียว ที่ยังฉายหนังรอบดึก และราคาถูกกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่ง แม้จะดูเก่าและมีกลิ่นอับชื้น แต่ก็ดีกว่านอนไม่หลับอยู่ที่ห้อง นิกพูดกับตัวเอง เมื่อเดินเข้าไปในโรงหนัง นิกสังเกตเห็นชายวัยกลางคน อายุราวๆ 45-50 ปี นั่งอยู่แถว E กำลังจดอะไรบางอย่างในสมุด แปลกที่เขาไม่ได้มองจอ แต่ก้มหน้าก้มตาเขียนไม่หยุด นิกนั่งลงที่เก้าอี้ F13 เมื่อหนังเริ่มฉาย เป็นหนังดราม่าธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่ง เมื่อหนังฉายไปได้สักพัก นิกเริ่มสังเกตเห็นชายคนนั้น ยังคงเขียนอะไรบางอย่างไม่หยุด จู่ๆเขาก็หยุดเขียน แล้วหันมามองนิกอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขาดำคล้ำ ดวงตาแดงก่ำ เหมือนคนที่อดหลับอดนอนมาหลายคืน คุณก็มาดูหนังเหมือนกันเหรอ ครับ หนังเรื่องสุดท้ายของชีวิต เขาพูดพลางยิ้ม ผมดูทุกคืน นั่งที่เดิม เขียนจดหมายถึงภรรยา จดหมายที่ไม่มีวันได้ส่ง นิกรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันที คืนนั้น ผมทะเลาะกับภรรยา เลยขับรถออกมาจากบ้าน มาดูหนังคนเดียวเพื่อสงบสติอารมณ์ ผมมาถึงที่นี่ ซื้อตั๋วรอบดึก นั่งเขียนจดหมาย เพื่อขอโทษเธอ แล้วก็หลับไป เขาหยุดพูด แล้วหันมามองนิก รู้ไหม ผมไม่เคยตื่นขึ้นมาอีกเลย นิกตกใจหน้าซีด ลุกขึ้นแล้วรีบวิ่งออกจากโรงหนังทันที เมื่อถึงล็อบบี้ เขารีบถามพนักงานขายตั๋ว ที่นั่ง E12 มีคนนั่งไหมครับ พนักงานขายตั๋วส่ายหน้า ไม่มีใครจองที่นั่ง E เลยครับวันนี้ คุณเป็นลูกค้าคนเดียวในรอบนี้ครับ มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วที่นั่ง E12 พนักงานขายตั๋วนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะครับ E12 เมื่อ6 เดือนที่แล้ว มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาหัวใจวายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นครับ ระหว่างที่ดูหนัง ในมือถือจดหมายไว้อยู่ จดหมายขอโทษถึงภรรยาที่เขาทะเลาะกัน ก่อนที่จะมาที่นี่ หลังจากฟังจบ นิกรีบเดินออกจากโรงหนัง ตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยคิดที่จะดูหนังรอบดึกอีกเลย